พี่น้องทุกท่าน ทีแรกว่าจะถ่ายแค่สองคลิป เพราะอากาศมันปิด แต่ลูกสาวบอกว่าพ่อ บ่ายสามโมง จะ ฝาจะเปิด Google บอกอย่างนั้น ก็เลยรอถึงบ่ายสามโมงพี่น้องครับ ฟูจิเห็นกับตา ตัวเองเลยครับ พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ภูเขาฟูจิเห็นไหมครับ นี่เลยเนี่ย ชัดๆเลยครับนี่ ชัดๆเต็มๆเลย โอ้โห พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลย วันนี้ ที่แรกว่าจะ ออกสองคลิป แต่ว่าลูกบอกว่าพ่อรอแป๊บหนึ่งเพราะใน Google อากาศบอกว่า ฟูจิภูเขาฟูจิจะเห็นเด่นชัด ตอนบ่ายสามโมง ก็ตอนนี้บ่ายสาม สองโมงห้าสิบเก้านาทีแล้วพี่น้องดู โอ้โห พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลย พี่น้องดูครับนี่ อ่า พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยว Toy Kuwan จะขยับเข้ามาหน่อยหนึ่ง อ่า อันนี้ใกล้เข้ามาอีก ปุ๊บ พี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย โอ้โห เต็มเต็มเลยครับพี่น้อง เต็มเต็มเลย คลิปนี้อีกคลิปเป็นประวัติศาสตร์ที่ถ่ายกับมือตัวเอง ให้เห็นถึง ภูเขาฟูจิ เขตฟูจิกาวะ ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นภูเขาที่ อ่า เป็นสัญลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นเลยครับ เอาเอาลูก อ่า พี่น้องดูนะครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ครับ พี่น้อง อ่า พี่น้องดูนะครับ คลิปนี้เต็มๆ เอาแค่เฉพาะภูฟูจิโดยเฉพาะเลยนะครับ พี่น้องดูนะครับ จะใกล้จะไกลได้หลายมุม เอา ถ้าไกลออกไปนี่นะครับ พี่น้อง อ่า ใกล้เข้ามาธรรมดา อันนี้ใกล้สุดเลย พืดเลย พี่น้องเห็นไหมครับนี่ เห็นยอดฟูจิไหมครับ ยังมีเมฆอยู่หน่อยหนึ่ง บัง ซึ่งลูกสาวบอกว่า สามโมงสี่สิบห้าจะชัดที่สุดใน Google บอก แต่ว่าผมกลัว เพราะว่าอากาศที่นี่นี่ เอ่อ กลัวเฉยๆ แต่ถ่ายไว้ไม่เสียหลาย ถ้ามันจะต้องชัดกว่านี้อีก อาจจะต้องฝากพี่น้องอีกคลิปหนึ่งเพื่อบันทึกไว้ ในความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาภูเขาฟูจิ พี่น้องดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นชัดไหมครับ ดู พี่น้องเห็นนักท่องเที่ยวเขาลงมาถ่ายนะครับเนี่ย เดี๋ยว Toy Kuwan ก็จะพาครอบครัวลงไปข้างล่าง เพราะตรงนี้อยู่บนอาคาร นั่งกินข้าวอยู่บนอาคาร Toy Kuwan จะพา ครอบครัวลงไปข้างล่างเพื่อ โชว์เสื้อแดงดาวทองปลิวสวัยพัดโบก <laughs> ให้พี่น้องเห็นดูนะครับ โอ้ พี่น้องดูนะครับ ปล่อยให้ภาพบรรยายนะครับ อ่า อ่า เห็นถึงวิว ของฟูจิแล้วยอมรับเลย เห็นเคยเห็นแต่ในรูปวันนี้มาเห็นกับตากับตาตัวเองเห็นของจริงรู้สึกว่าโอ้โหพระเจ้าจอร์จ มันยอดมากเลย ยอดจริงๆเลยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตมาได้มาเห็น ภูเขาฟูจิกับตาตัวเองเพราะว่าส่วนใหญ่จะเห็นในรูปนะเหมือนอย่างอาหารญี่ปุ่นอยู่ที่ประเทศไทยเรานี่จะมีร้านหนึ่งเรียกว่าร้านฟูจิ เข้ามาประเทศไทยร้านแรกก็คือร้านฟูจิแหละครับร้านอาหารญี่ปุ่นเมื่อยี่สิบ เมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วแหละครับ Toy Kuwan กินฟูจิครั้งแรกเนี่ยอาหารญี่ปุ่นเนี่ย อ่าวันนี้มาเห็นตัวจริงเลยพี่น้องเห็นไหมครับนี่ โอ้โหเอาขยายมาหน่อยหนึ่ง ปุ๊บ อ่าพี่น้องดูขอบไหมครับชัดไหมครับนี่ โอ้โหพระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลย วันนี้ขออนุญาตฝากอีกคลิปนะครับไม่แน่ใจว่า ถ้าลงข้างล่างถ้าคลิปมันสวยก็จะถ่ายไว้เพราะ อยากบันทึกไว้เป็นความทรงจำเวลาผ่านไปห้าสิบปีร้อยปีถ้า Toy Kuwan ยังมีชีวิตอยู่ก็สามารถเปิดดูได้เลยนะครับพี่น้องทุกท่านโอเค คลิปหนึ่งมีห้านาทีตอนนี้สี่นาทีกว่าแล้ว ขออนุญาตฝากคลิปนี้ไว้ให้กับพี่น้องดูพี่น้องที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาเที่ยว ดู ชมภูเขา ฟูจินะครับพี่น้องอาพี่น้องปล่อยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ปล่อยให้เวลามันหมดไปกับผู้ภาพฟูจินะครับ Toy Kuwan รายงานจาก ภู ภูเขาฟูจิเขตฟูจิกาวะประเทศญี่ปุ่น สวัสดีครับสวัสดีครับ